เวลา10นาฬิกา35นาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชานชนจีนซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย1ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาสาลาประชาชนกรุงปักกิ่งในพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการซึ่งสาธารณรัฐประชานชนจีนจัดขึ้นเพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุด แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่13-17พฤศจิากายน2568 ดยมีนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและนางเพิงลี่หยวนภริยารอรับเสด็จที่รถยนต์พระที่นั่งในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงสัมผัสพระหัตถ์กับประธานาธิบดีและภริยาแล้วส่งพระดำเนินไปยังแถวคณะทางการฝ่ายจีนพร้อมประธานาธิบดีและภริยา มีนายหงเหลยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอธิบดีกรมพิธีการทูดสาธารณรัฐประชาชนจีนกล่าวบ,บงคมทูลแนะนำคณะทางการฝ่ายจีนประกอบด้วยนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเทียบเท่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายจางเจี้ยนเหวย่ยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนางเหมีวหยวไห่เยี่ยนภริยาและนายซุนเหว่ยตงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากนั้นนายธานีทองักดีรองราชเลขาธิการในพระองค์แนะนําคณะทางการฝ่ายไทยแก่ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประกอบด้วยนายอนุทินชันวิรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศ นายศารีษศักพวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนายจัดชายวิริยะเวชกุลเอกอักรราชทูตนกรุงปักกิ่งพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลราชเลขาธิการในพระองค์ผันโทสมชายการจนะมณีรองเลขาธิการพระราชวังพลเรือเอกวีรศักดิ์ออกกังวานราชองค์ครักษ์ประจำพระองค์และพลอากาศเอกเชษฐาเหมือนแก้วราชองค์ครักษ์ประจำพระองค์ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปอย่างแท่นรับการถวายความเคารพพร้อมด้วยนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนกองทหารเกียรติยศถวายความเคารพวงดุริยางบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบรารมีและเพลงชาติสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างนั้นฝ่ายจีนยิงสลุนที่11นัดณาจตุรัสเทียนอันเหมือนเป็นธรรมเนียมที่ทุกอารยประเทศทั่วโลกจะจัดขึ้นเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อประมุขแห่งรัฐที่มาเยือนจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินลงจากแทน่นรับการถวายความเคารพพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ โอกาสนี้ส่งคำนับทงกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนก่อนส่งพระดำเนินตรวจแถวทหารกองเยติยศเมื่อส่งพระดำเนินพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนผ่านแถวเด็กชาวจีนที่บกธงชาติไทยธงชาติจีนและช่อดอกไม้ส่งแย้มพระสวนพร้อมกับโบกพระหัตถ์ทักทายเด็กๆ แล้วทรงพระดำเนินขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพอีกครั้งพร้อมด้วยประธนาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อทอดพระเนตรการสวนสนามของกองทหารเกียรติยศและการแปรขบวนของวงดุริยางทหาร ากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยาไปยังภายในอาคารมหาสาลาประชาชนโอกาสนี้ทรงฉายพระบรมฉายาลักษณ์ร่วมกับประธานาธิบดีและภริยาแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องปักกิ่งทรงมีพระราชปฏิสันฐานกับนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนและภริยา โอกาสนี้นายสีจิ้นผิงกล่าวแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชาดำรัสขอบคุณและทรงกล่าวถึงการต้อนรับที่อบอุ่นทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนจีนอีกครั้งได้เห็นความเจริญก้าวหน้าและความสวยงามของกรุงปักกิ่งขอบคุณอันปารดีรับ ระยะที่ให้เขานต้อนรับอย่างขอบคุณจะเป็นบิทตซต้นข้าพเจ้าค่อยจดีที่ได้มีโอกาสมาเยือนอีกครั้งหนึ่งหลังที่ได้มาหลายครั้งและได้เห็นเราเลยเข้าหน้าความสวยงา เมืม่อดังที่ท่านได้เคลพูดไว้ที่ท่านได้ไปเมืองไทยเมื่อเร็วน,นี้ในศสีจิ้นผิงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีตั้งแต่ปี2556ปัจจุบันเป็นสมัยที่ 3, และยังดำรงตำแหน่งประธานกรรมการความมั่นคงแห่งชาติ <slog> เดินในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมปี2509ขณะอายุ16ปี นายสีจิ้นผิงถูกส่งไปทำงานในชนบทที่อำเภอเยียนชวนมณฑลสานซีเป็นเวลา6ปีทำให้มีบุคลิกอ่อนน้อมถ่อมตนเรียบง่ายโดยให้ความสำคัญกับการปฏิรูปพรรคคอมมิวนิสต์จีนการทำงานของภาครัฐและกองทัพและการเดินหน้าปราบรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังรวมถึงการผลักดันแนวคิดความฝันของจีนซึ่งมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูชาติที่ยิ่งใหญ่และสร้างความกินดีอยู่ดีของประชาชน ออจากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาศให้ในายหลีเฉียงนายกุัธมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าถูละอองธุลีพระบาทณนะห้องตะวันออกในโอกาสนี้นายหลีเฉียงได้กล่าวแสดงความขอบคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงยึดหมายกำหนดการเดิมในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนแม้จะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความสูญเสียของคนไทยทั้งประเทศ แสดงให้เห็นถึงน้ำพระทัยไมตรีที่ไทยและจีนมีต่อกันเสมอมาและกล่าวถึงความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างไทยและจีนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสขอบใจโดยทรงกล่าวว่าดีใจที่ได้มาเยือนจีนอีกครั้งในทุกครั้งจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเหมือนได้กลับบ้าน นายหลีเฉียงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี2566เป็นผู้มีประสบการณ์สูงในการพัฒนาเศรษฐกิจสนับสนุนการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจการพัฒนาของภาคเอกชนการลงทุนในนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์รวมถึงอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมและเทคโนโลยีทางการเงินภายหลังพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการในช่วงค่ำของวันนี้จะมีงานถวายพระกระยาหารข้ามอย่างเป็นทางการณมหาสาลาประชาชน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน